สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนิกิจะมาแนะนำประโยคที่ใช้พูดเป็นภาษาอังกฤษสำหรับน้องๆพนักงานนวดหรือ spa therapist นั่นเอง เพื่อให้น้องๆได้นำไปฝึกทบทวนในเวลาว่างนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวน้องๆเองเมื่อต้องพูดกับลูกค้าชาวต่างชาติ ซึ่งประโยคเหล่านี้นะคะเป็นแค่แนวทางแต่ไม่ได้เป็นกฎตายตัวนะคะ น้องๆสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมและก็ตามสถานการณ์ได้เลยค่ะ
ยุ้ยคะวันนี้เป็นคุณน้ำหวานที่ดูแลคุณยุ้ยทำทรีทเมนต์วันนี้นะคะ คุณยุ้ยพร้อมหรือยังคะ
เชิญด้านนี้เลยค่ะ
เรามาลองดูประโยคภาษาอังกฤษเป็นประโยคแรกกันค่ะ คุณยุ้ย Today คุณน้ำหวาน is your therapist. Are you ready? อีกครั้งนะคะ คุณยุ้ย Today คุณน้ำหวาน is your therapist. Are you ready? ลองพูดตามสิคะ ประโยคถัดมาค่ะ This way please หรือจะพูดว่า Follow me please ก็ได้นะคะ อีกครั้งนะคะ This way please. Follow me please. พูดตามนะคะ
เชิญค่ะ คุณยุ้ยระวังข้ามบันไดนะคะ
ประโยคถัดมานะคะ พูดได้สองแบบ เราจะพูดว่า Mind your step please หรือจะพูดว่า Please mind your step ก็ได้ค่ะ อีกครั้งนะคะ Mind your step please. Please mind your step. ลองพูดตามค่ะ
คุณยุ้ยจะเข้าห้องน้ำก่อนไหมคะ
เอาไม่ค่ะไม่
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเชิญห้องทรีท
ประโยคถัดมานะคะ Would you like to use restroom? อีกครั้งนะคะ Would you like to use restroom? พูดตามค่ะ
อันนี้คือห้องทรีทเมนต์ของคุณยุ้ยนะคะ เดี๋ยวเชิญด้านในได้เลยค่ะ
ประโยคถัดมานะคะ This is your treatment room. Please come in. อีกครั้งนะคะ This is your treatment room. Please come in. พูดตามนะคะ
อันนี้คือห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของคุณยุ้ยนะคะ เดี๋ยวคุณยุ้ยเปลี่ยนเป็นชุดนวดนะคะ แล้วก็ถ้ามีเครื่องประดับสามารถถอดใส่กล่อง jewelry box ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
ประโยคถัดมานะคะ This is your changing room. อีกครั้งนะคะ This is your changing room. ลองพูดตามค่ะ ประโยคต่อมานะคะ Please change to your massage uniform. อีกครั้งนะคะ Please change to your massage uniform. ลองพูดตามค่ะ หากแขกนวดไทยนะคะ เราสามารถเสริมประโยคเหล่านี้ได้ค่ะ สำหรับผู้ชายให้พูดว่า Please wear your underwear. อีกครั้งนะคะ Please wear your underwear. พูดตามค่ะ หากเป็นผู้หญิงให้พูดว่า Please wear your underwear but feel free to remove your bra. อีกครั้งนะคะ Please wear your underwear but feel free to remove your bra. พูดตามนะคะ หากลูกค้าทำทรีทเมนต์อื่นนะคะที่ไม่ใช่นวดไทย ให้ใช้ประโยคนี้แทนนะคะ Here are your disposable underwear and bathrobe. อีกครั้งนะคะ Here are your disposable underwear and bathrobe. พูดตามนะคะ ประโยคถัดมานะคะ Please place your jewelry inside the jewelry box. ครั้งนะคะ Please place your jewelry inside the jewelry box. พูดตามนะคะ
ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ
ประโยคนี้นะคะ น้องๆสามารถนำมาพูดเสริมได้ค่ะ This is the bathroom. If you like, you can take a quick shower. อีกครั้งนะคะ This is a bathroom. If you like, you can take a quick shower. พูดตามนะคะ ประโยคนี้นะคะ เราสามารถนำมาใช้พูดเพื่อสำทับให้แขกเปลี่ยนเสื้อผ้าไวขึ้นค่ะ Please take about 5 minutes to get dressed. อีกครั้งนะคะ Please take about 5 minutes to get dressed. พูดตามค่ะ
เดี๋ยวคุณยุ้ยพร้อมแล้ว เดี๋ยวดิฉันจะรออยู่ด้านนอกนะคะ
ค่ะ เรามาฟังประโยคสุดท้ายของ EP นี้กันค่ะ I'm waiting for you outside when you are ready. อีกครั้งนะคะ I'm waiting for you outside when you are ready. พูดตามนะคะ ดูคลิปจบแล้วเป็นยังไงบ้างคะ น้องๆมีความมั่นใจที่จะพูดภาษาอังกฤษกับแขกชาวต่างชาติขึ้นไหมคะ ยังไงก็อย่าลืมนำไปฝึกพูดกันเยอะๆ สำหรับ EP นี้นะคะ ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ